สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีมณีแดงอีกแล้วนะจ้า ชาวนานอร์เวย์ชาแนล พี่น้องจ๋า มื้อนี้ใหม่ศรีพามาเก็บผักเสี้ยนค่ะ มาเจาะเบิ่งผักเสี้ยนเนาะ แต่ก็ไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใหม่ศรีสิให้เบิ่งว่าใหม่ศรีได้ส่ำใดนะ นี่จ้า พี่น้องจ้า เบิ่งได้กำเดียวน้อยๆ นี่ เบิ่งเนี่ย ได้กำเดียวน้อยๆ มันบ่ทันใหญ่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ นี่คือเบี้ยผักเสี้ยนหมดเลยเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่นี่ คือเบี้ยผักชีเลยอะ นี่คือเบี้ยผักเสี้ยนเนาะจ้ะเนาะ เป็นพื้น เป็นพื้นอยู่ แต่ว่ามันบ่ใหญ่พี่น้อง มันบ่ทันใหญ่เทื่อ นี่ ตัวนี้ ที่ใหม่ศรีเก็บเนาะ จ้ะ เป็นพื้นอยู่น่ะ มันคือเบี้ยผักเสี้ยนเนาะจ้ะเนาะ เต็มอยู่ มัน แดดส่อง มันบ่ทันใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ น้อยๆ อยู่ เบิ่งวิวรอบๆ ป่าผักเสี้ยนใหม่ศรีเนาะพี่น้องเนาะ มันจะเป็นใต้สะพานจ้ะ มันเป็นทางด่วน เป็นใต้สะพาน มันนี่ ใหม่ศรีก็ขับรถมานี่แหละ ขึ้นทางด่วนมานี่แหละจ้ะพี่น้อง 20 นาที ตะเลิน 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 ตะเลินมา นี่ อันนี้มันจะเป็นป่าผักเสี้ยนหมดเลยเด้อนี่พี่น้องจ๋า มันจะเป็นป่าผักเสี้ยนหมดเลย แต่ว่ามันบ่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แต่จะมีนี่จ้ะ มันมี เพิ่นเอิ้นผักชีล้อมจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เพิ่นเอิ้นผักชีล้อมเนาะ ก็กินแซ่บคือกัน กินได้จ้ะ แต่ว่าใหม่ศรีน่ะ บ้านใหม่ศรีหลาย ใหม่ศรีบ่ค่อยกินปานใด โอเคพี่น้องจ๋า เดี๋ยวใหม่ศรีสิพาไปเบิ่งผักยอดกระเทียมป่าเนาะจ้ะเนาะ ว่ามันสิเกิดให้บ่ ได้ผักเสี้ยนกำน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเบิ่ง นี่จ้ะ ได้กำน้อยหนึ่ง ผักเสี้ยนนะ ตะลิโตนบ่ เดี๋ยวใหม่ศรีสิไปเก็บอยู่บ้าน ใหม่ศรีปลูกไว้อยู่บ้านเนาะ เดี๋ยวใหม่ศรีสิไปเก็บอยู่บ้านเพิ่มกำหนึ่ง พอแก้อยาก ตะลิโตน ตะลิโตน โอเค เดี๋ยวใหม่ศรีสิพาไปเบิ่งผักกระเทียมเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าพี่น้อง ใหม่ศรีมาฮอดป่าผักกัน ป่าผักกระเทียมแล้วเนาะจ้ะ แล้วมันตรงนี้มันก็จะเป็นทะเล หม่องใหม่ศรีมาหาหอยนางรมพี่น้อง เวลาน้ำแห้งมันก็จะมีหอยนางรมมั่งเนาะจ้ะ แต่ว่ามันไม่เยอะ มันไม่เยอะจ้ะพี่น้อง งามบ่ งามเนาะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นฟาร์มเขา นี่จ้ะ เดี๋ยวใหม่ศรีสิพาไปเบิ่งผักเสี้ยนเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะผักเสี้ยนนะ เดี๋ยวเบิ่ง งามงาม เสียงนกฮ้องเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าว เอ้ย ผักเสี้ยนว่าซั่น บ่แม่นพี่น้อง ผักกระเทียมซั่นดอก นี่จ้ะพี่น้อง ผักกระเทียมนะ ตรงนี้ใหม่ศรีก็จะไม่เก็บนะจ๊ะเนาะ มันใกล้ทางคนเดินเกินไป มันอันนั่นพี่น้อง มันเพิ่งจะเกิดจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่งจะเกิดต้นเล็กมาก ใหม่ศรีจะเอาไปปลูกจ้ะ ใหม่ศรีบ่เก็บไปกินดอก ใหม่ศรีจะเอาไปปลูกเนาะจ้ะเนาะ มา เสียงนกฮ้องเนาะจ้ะเนาะ วิวธรรมชาติ อีกฝั่งนั้นก็จะเป็นส่วนตัวของเขาเนาะจ้ะเนาะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา เราก็จะไม่เข้าไปยุ่ง เราก็จะขุดเอาแต่อยู่ตรงนี้ มีดอกไม้พร้อมพี่น้องจ้ะ นะ ใหม่ศรีสิให้เบิ่ง ดอกไม้งามงาม เสียงนกเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติ ป่าเขา ทะเล <laughs> นี่จ้ะ ใหม่ศรีกะสิขุดเอาตรงนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วตรงโน้นข้างในมันก็จะเป็นป่า เป็นบ้านพักตากอากาศของเขามั้ง นี่จ้ะพี่น้อง ใหม่ศรีก็จะขุดเอาแถวๆ นี้เนาะจ้ะเนาะ <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ ใหม่ศรีสิพาเดิน มีน้อยหนึ่ง โอเคพี่น้องจ้า ใหม่ศรีก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อนี้นะเนาะ ใหม่ศรีพามาเก็บผักเสี้ยน กับผักกระเทียมป่า แต่มันก็บ่ทันได้เกิดดีจ้าพี่น้องจ้า แล้วผักเสี้ยนน่ะมันบ่ค่อยมี โอเค ถ้ามัก ถ้าถูกใจจั่งใดก็กดไลค์กดแชร์ให้ใหม่ศรีแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งพร้อม ติ๊งติ๊งติ๊ง สวัสดีค่ะ